สวัสดีครับ ผมธนพัฒน์ครับ วันนี้พามาชมเห็ดนะครับ เห็ดผึ้งหรือเห็ดตับเต่านะครับ เพิ่งไปเก็บมาครับ เก็บมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ขายอยู่ประมาณโลละ 120 บาทนะครับ เพิ่งเข้าป่าไปเก็บมานะครับ มาถ่ายให้ดูนะครับ ถ่ายทำ YouTube ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ครับ รากก้นโคนของเขานะครับ ดอกเล็กดอกใหญ่มีนะครับ สวยงาม ไปแกงกินนี่อร่อยนะครับ เป็นยาเป็นสมุนไพรนะครับ ครับ ข้างในใต้โคนเขา สีสันครับ ดูสีสันของเขาหน่อยนะครับ ก็จะดำนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเอาไปแช่น้ำไปแกงก็จะออกเป็นสีน่าอร่อยนะครับ ครับ ดอกเล็กดอกใหญ่นะครับ ไปแกงอร่อยนะครับ แถวบ้านเรียกว่าเห็ดผึ้งทามนะครับ แต่ละภาคก็เรียกไม่เหมือนกันนะครับ เห็ดผึ้ง เห็ดตับเต่า มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ครับ สีสันของเขา เป็นยาเป็นสมุนไพร ถ้าใครได้ลองกินนี่อร่อยนะครับ จะนุ่ม เวลาเคี้ยวนี่จะนุ่มนะครับ นุ่มหอมหวานอร่อยนะครับ แกงใส่หนวดมะขามใบมะขาม อย่างอร่อยมากเลยนะครับ ครับ ดูสีสันของเขาครับ ดอกใหญ่โคนใหญ่ ดอกเล็กดอกใหญ่นะครับ นี่ครับ ดูก็สีสันอย่างนี้ก็น่าอร่อยนะครับ ไปแกงครับ มีเชื้อเขาด้วยนะครับ แกงก็ปาดโคน ใต้โคนออกนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆนะครับท่านผู้ชม ครับ สวย สีสันของเขานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ